มาดูเรื่องของปราสาทตาควายกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้นะคะในงานนี้เช่นกันนะคะ ท่านประภาสศรีจันเวียง
ก็เป็น ครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็เผยนะคะว่าจังหวัดก็ไม่ได้มีคำสั่งห้ามการชุมนุมการทวงคืนปราสาทตาควายนะคะแต่ขอให้อยู่ในข้อบังคับพื้นที่กฎอัยการศึก และก็พื้นที่แสดงความอาลัย สามารถใช้พื้นที่เอกชนหรือว่านอกเขตพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกก็จะเหมาะสมกว่านะคะ
ครับ
โดยนายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะก็เปิดเผยว่ากรณีที่มีการนำเสนอข่าวในโซเชียลที่ระบุว่าจังหวัดห้ามจัดกิจกรรมชุมนุมขององค์กรหรือว่าภาคเอกชน
ครับ
จากทั่วประเทศในการทวงคืนปราสาทตาควายนั้นก็เป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนโดยทางจังหวัดได้มีหนังสือแจ้งไปถึงนายสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์นายอำเภอกาบเชิงเพื่อแจ้งว่าอำเภอกาบเชิงเป็นพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกนะคะซึ่งรวมก็มีอยู่ใน5อำเภอนะคะการจัดกิจกรรมใดๆให้งดในสถานที่ราชการสถานพยาบาลสถานศึกษาอีกทั้งยังมีการ รวมถึง การงดจัดกิจกรรมใดๆในห้วงแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยนะซึ่งข้อเท็จจริงก็ไม่ได้มีการห้ามนะแต่ขอให้ดูความเหมาะสมหรือใช้พื้นที่เอกชนหรือนอกเขตพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกก็จะเหมาะสมกว่านะคะแล้วก็หากจะจัดกิจกรรมยังต้องขออนุญาตทางกองกำลังสุรนารีอีกด้วยค่ะ
เรามีคลิปสั้นๆจากท่านรองผู้ว่าที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับให้พี่น้องคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยเชิญครับ
ค่ะ
ในการพรบการชุมนุมนะครับอาจจะห้ามในการจัดกิจกรรมการชุมนุมในสถานศึกษาในสถานพยาบาล แล้วก็ในศาสนสถาน เพราะฉะนั้นจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้ห้ามว่ากลุ่มจะต้องจัดแต่ว่าได้แจ้งท่านนายอำเภอไปว่า ให้กลุ่มได้รับทราบถึงตัวบทกฎหมายนะครับก็คือเรื่องของพื้นที่ประกาศอำเภอกาบเชิงเป็นพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกนะครับรวมทั้งในสถานศึกษาใน สถาน พยาบาลรวมทั้งสถานสถานก็ให้ห้ามในการจัดกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาหาสถานที่ที่เหมาะสมนะครับจังหวัดแจ้งไปอย่างนั้นไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้จัดนะครับอาจจะตีความไป ต่างๆนานานะครับก็กราบเรียนข้อเท็จจริงตรงนี้ครับ
ค่ะ ก็คือที่เอกชนได้หมด
ครับที่เอกชนได้ครับนะครับที่เอกชนก็กราบเรียนให้เข้าใจตรงกันอย่างนี้นะครับในหนังสือที่แจ้งท่านนายอำเภอไปไม่ได้ห้ามจัดนะครับเป็นการว่าเราแจ้งเรื่องของประกาศกฎอัยการศึกนะครับอำเภอกาบเชิงเป็นพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกครับแล้วก็ให้จัดให้หาสถานที่ที่นอกเขตกฎอัยการศึกและสถานที่อาจจะเป็นเอกชนก็ได้ครับที่จะจัดที่มีความเหมาะสมไม่ได้ห้ามนะครับไม่ได้ห้ามกิจกรรมนี้ครับ